สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ4 ทุ่มอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel แห่งนี้ครับในวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภาพความสนุกสนานแบบใกล้ชิดติดขอบสนามเลยครับกับงานแข่งขันกีฬาสีประจำปีของ Exact และ Scenario 2013 ซึ่งงานนี้ครับเรียกได้ว่าขนกันมาแทบจะครบทุกฝ่ายครับทั้งศิลปินดาราเดอะสตาร์ทีมงานทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังแทบจะครบทั้งบริษัทครับเพื่อมาแข่งขันกีฬาสีกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกันซึ่งงานนี้ครับแต่ละคนแต่ละฝ่ายทุ่มเงินสุดตัวมากๆถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่สีอะไรมีกีฬาประเภทไหนให้แข่งขันกันบ้างและภาพบรรยากาศทั้งหมดจะสนุกสนานขนาดไหนวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวเอาภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กีฬาสี ของบริษัท Exact Scenario และรัชดาลัยโอ้โห คุณเอาจันทรัตน์เคยวิ่งมาสัก42 กิโลแล้วครอบครัวจงต่อให้คุณ ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะสร้างสรรค์ความสามัคคีให้กับบริษัท ส่งต่อมาต่อไป
บริษัทเราก็ มีหลากหลายแผนกหลากหลายหน่วยงานเยอะแยะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับหลายหลายส่วนด้วยกันนะครับก็ขอต้อนรับทุกๆคนที่ เข้ามาใหม่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ คนที่อยู่ มาสักพักหนึ่งแล้วคนที่อยู่มานานแล้วนะครับก็ช่วยต้อนรับคนใหม่ๆด้วยนะฮะ ชี้แนะนำเขาไปในทางที่ถูกต้องในทางที่ควรนะฮะ
ไอ้แบบเล่นโกงๆกันเนี่ยก็ไม่ต้องไปสอนเขานะ ไอ้ที่เล่นโกงๆเขาเนี่ยอย่าไปสอนเขา
ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันเป็นนี่เขาดูตามหมวกของเขานะฮะในหมวกของเขาก็จะติดไว้ว่าเราไม่โกง
ตอนนี้
คือต่อไปนี้เราจะต้องทำการปลูกฝังถึงแม้จะเป็นองค์กรเล็กๆของเราถึงแม้จะเป็นโกงสนุกสนุกก็ตามเราต้องเลิกเราต้องหยุดเพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นกีฬากันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็มีสปิริตที่ดี แล้วก็เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกันนะฮะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันที่จะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เริ่มต้นงานกีฬาสีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเกมเปิดการแข่งขันกันดีกว่าค่ะ กับเกมจ้องตา
ผู้ชนะได้4 3 2 1นะครับ ต้องตาเลยนะครับ
เคยสอบสตันจมูกร้าวมาแล้วค่ะ
สอง เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาละครับไม่กลัวครับแอนตี้บอกไม่กลัว ไม่กลัวพี่น้อง
กดดันมาก
สอง 3อย่าเข้าเส้น อ้าวตั้งสติ 1 2 3
เริ่ม
บอกต้องรักจงไหม
จูบเลย
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับเกมจ้องตาและสีฟ้าก็ออกสตาร์ทคว้าชัยมาได้ก่อนในเกมนี้ ช่วงหน้ายังมีกีฬาอีกมากมายหลายประเภทให้แข่งขันกันต่อนะคะสีไหนจะคว้าชัยไปได้บ้างเอาเป็นว่ากลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ กลับมาอยู่กับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะและตอนนี้แต่ละสีก็เตรียมพร้อมกับการแข่งขันในกีฬาประเภทต่างๆกันแล้วบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สีส้มก็เบาๆค่ะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากอะเนาะ ใช่อ่ะ ก็แบบว่าก็แดดก็ไม่ร้อนมากค่ะ
หันมาดูกองเชียร์สีส้มงานนี้แต่ละคนเต้นกันมันสุดๆไปเลยละค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉัน
กีฬาที่จะแข่งขันกันต่อไปนะคะก็คือกีฬาฟุตบอลค่ะสีม่วงแข่งขันกับสีชมพูและสีชมพูก็สามารถเอาชนะไปได้และในส่วนของสีส้มที่แข่งขันกับสีฟ้าผลก็คือสีฟ้าสามารถคว้าชัยไปได้เช่นกันค่ะ
สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมสีชมพูและสีฟ้านะคะงานนี้ทั้งสองทีมต่างก็ทุ่มเทเต็มที่จนจบการแข่งขันทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูได้จึงต้องดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะค่ะ เมื่อโตโน่ไม่สามารถยิงประตูในการดวลจุดโทษได้สีฟ้าจึงคว้าชัยชนะไปในที่สุดค่ะ หลังจากการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ มาถึงกีฬาต่อไปนั่นก็คือแชร์บอลค่ะ โดยเริ่มต้นแข่งขันกันด้วยสีฟ้าแข่งกับสีส้ม
รู้มาว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้มาว่าใครที่คอยห่วง
ถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้มาว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้น
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
และสีชมพูแข่งขันกับสีม่วงค่ะ
ไม่จริงมั้ง
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้
ใครมันจะไปรู้ ทำไมจะไม่รู้
ก็ใครมันจะไป
เข้าใจไม่เข้าใจ
ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
เธอไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้
ใจไม่รู้ใจ
แล้วเธอเองคิดอย่างไร และเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
แล้วเธอเองพูดอย่างไร เธอคิดจะบอกว่าใจตรงกัน
สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเป็นของทีมสีฟ้าแข่งขันกับสีม่วงค่ะ เมื่อถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะ ทั้งสองทีมจึงทุ่มเทกับการแข่งขันกันเต็มที่ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยกับนักกีฬาทีมสีฟ้าค่ะ แต่ในที่สุดทีมสีฟ้าก็สามารถคว้าชัยชนะ เก็บ 4 คะแนนไปจากกีฬาแชร์บอลได้อีกหนึ่งประเภทค่ะ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกัน
มาถึงกีฬาประเภทต่อไปก็คือกีฬาฟุตบอลผิดเพศค่ะ งานนี้จึงรวมสีส้มกับสีชมพูไว้ด้วยกัน และสีฟ้ารวมกับสีม่วง
ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
จนจบเกมการแข่งขันทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูได้จึงต้องดวลจุดโทษกัน
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันไม่น้อย แล้วมองอะไรกันดู
และทีมของสีส้มกับชมพูก็เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ
ฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช้แววตาแปลกๆอย่างนั้นนะของที่
กีฬาอีกหนึ่งประเภทที่ทำการแข่งขันก็คือดอชบอลนะคะซึ่งทุกๆสีต่างก็ลงแข่งขันกันอย่างสนุกสนานจริงๆเลยละค่ะ
อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น แต่อยากจะรักให้มองสมัย
และในช่วงหน้าตามไปดูกีฬาอีก2ประเภทที่เหลือสีไหนจะคว้าชัยชนะไปได้กลับมารอลุ้นพร้อมๆกันค่ะ
เห็นเธอมองอย่างนี้แล้วเธอมีใจหวานจะมองฉัน
กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะและตอนนี้กีฬาที่เตรียมพร้อมรอการแข่งขันก็คือกีฬาวิ่งเปรี้ยวค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามชมกันได้เลยค่ะ
ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เทียงเดี๋ยวจะไม่ตาย ถูกบังคับให้เอาอย่างคนนั้น บอกว่าฉันไม่ perfect เท่าไร บุคลิกก็ต้องเปลี่ยนสมัย ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทาง จะทิ้งไป กับคนนั้นจะทิ้งกันไปมีรักใหม่ แต่ฉันมันที่สั่งไว้จะทิ้งไปไปกับคนอื่นยื่นคำขาด
ในการแข่งขันกีฬาประเภทสุดท้ายนั่นก็คือชักเขย่อนะคะงานนี้แต่ละทีมสู้กันสุดใจซึ่งสีชมพูก็เป็นผู้คว้าชัยชนะไปได้ในกีฬานี้ค่ะ
สู้ตายนะคะพูดเลยว่าร่างเล็กแต่ว่าใจสู้นะ
บอกแล้วเราแจ๋ว บอกแล้วเราแจ๋วใช่ไหมครับน้องเกณฑ์
สุดยอดค่ะ เมื่อกี้
เมื่อกี้ได้แผลด้วย
ได้แผลมาเลย เมื่อกี้พี่ดิวเกือบไปแล้วแก เล่นพี่ดิวพี่ดิว สนุกมากนะคะสีส้มชนะแน่นอนพูดเลย
ไปเจอรอบชิงนะสีส้มชนะเลิศแน่นอน
ผู้หญิงค่ะ
ตัวเปียกหนึ่งไปสู้อะไรก็ได้ นี่ครับรอบชิงแล้วพร้อมไหมครับกันพัฒน์ครับสบาย ดูตัวก็ดิ เราคิดว่าเราชนะไปก่อนครับ
ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งยอม
สรุปผลการแข่งขันในงานกีฬาสี Exact and Scenario 2013 นะคะ รางวัลกีฬาฟุตบอลผิดเพศเป็นของทีมสีส้มและสีชมพูค่ะ
เริ่มจะอยากเริ่มใหม่แล้วสิ
รางวัลกีฬาฟุตบอลเป็นของทีมสีฟ้า
แน่แทน
รางวัลคะแนนรวมน้อยที่สุดและรางวัลทีมที่ไม่โกงเป็นของทีมสีม่วง
เข้าที่อย่างนี้ Oh no
รางวัลคะแนนรวมอันดับที่ 2 เป็นของทีมสีส้มและสีฟ้าค่ะ ซึ่งมีคะแนนรวมเท่ากัน และรางวัลคะแนนรวมอันดับหนึ่งเป็นของทีมสีชมพูค่ะ
เศร้ากันมากๆเธอหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะแล้วก็สนุกสนานกันนะครับ เราก็ได้มาร่วมเล่นกีฬากันนะครับรู้แพ้รู้ชนะแต่ ว่าที่สำคัญคือความสามัคคีที่มีต่อกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ จดจำความรู้สึกดีๆกันไว้นะครับแล้วก็ ร่วมกันเสริมสร้างสิ่งดีๆต่อไปนะครับให้กับองค์กรแล้วก็ให้กับสังคมแล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะจ๊ะแล้วก็ นั่นแหละครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวปาร์ตี้กันก็ เมาไม่ขับนะจ๊ะ โอ้ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับที่ทาง Exact และ Scenario จัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่ดีให้ทุกคนในบริษัทได้สามัคคีกันนะครับงานนี้นอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วยังถือเป็นการออกกำลังกายนะครับให้ทุกคนได้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยส่วนผลการแข่งขันผลแพ้ชนะนั้นไม่สำคัญครับเท่ากับมิตรภาพดีๆที่ทุกคนจะได้กลับบ้านไปแน่นอนครับว่าถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะฮะเราจะตามติดมาให้ชมกันอย่างแน่นอนครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับทางรายการของเราได้นะครับเพียงแค่เข้า Facebook แล้วก็ search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษนะครับหลังจากนั้นกดไลค์ก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามผ่านทาง SMS นะครับส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำอีกทีตอนเช้านะครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอ